สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
แล้วทหารที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มเสียหน้านะครับคุณถอนกำลังทหารถอนกำลังอาวุธคุณออกไปถ้าคุณถอนกำลังทหารถอนกำลังอาวุธคุณออกไปมันก็คุยกันง่ายมันต้องยอมเสียสินะฮุนเซนมึงคิดไม่ได้ไอ้ห่ามึงนี่แก่แล้วก็ตะแบงถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ชิบหายอีกแกประเทศมึงอ่ะ
เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2568 พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตนายตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาไลฟ์สดกรณีปัญหาที่ดินชายแดนไทยกัมพูชากล่าวในตอนหนึ่งว่าประชาชนชาวเขมรที่ปลูกบ้านอยู่แถวนั้นน่าสงสารเขาปลูกมา 30-40 ปีทางการไทยปล่อยปละละเลยพอประเทศไทยจะทวงแผ่นดินคืนเขาก็ประท้วงธรรมดาแต่ในเมื่อประเทศกัมพูชาอยากคืนดีกับไทยและเราพิสูจน์แล้วเป็นแผ่นดินของไทยฝั่งกัมพูชาต้องจัดเป็นนิคมให้ประชาชนตัวเองอยู่ถ้าไม่งั้นปัญหาไทยกับเขมรก็ไม่จบสิ้นและจะเป็นชนวนสงครามคุณหวังให้คนไทยแตกแยกกันให้รัฐบาลเก่าล้มไปคิดว่ารัฐบาลใหม่จะยอมคุณเขาไม่ยอมหรอก ทหารประชุมกันเขายังคงมาตรการปิดด่านจนกว่าฮุนเซนจะง่อยเปลี้ยเสียขา
คือประชาชนชาวเขมรจริงๆเนี่ย ถ้าส่วนหนึ่งที่เขามีบ้านช่องเขามาปลูกอยู่แถวนั้นเนี่ยเขามาเรียกร้องเนี่ย ผมก็มองว่าเขาน่าสงสารนะครับเพราะเขามาปลูกอยู่ตั้ง 30-40 ปีแล้วนะครับฝ่ายทางราชการไทยก็ปล่อยปละละเลยนะครับปล่อยปละละเลย เขาก็มาปลูกอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับพอ ประเทศไทยจะทวงแผ่นดินคืน เขาก็เลยต้องมาเรียกร้อง เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับเขาก็พยายามต่อสู้จนถึงที่สุดแต่ว่า ในเมื่อกัมพูชาเองเนี่ยอยากจะคืนดีกับไทย นะครับอยากจะคืนดีกับไทย คุณต้องฮุนเซนคุณมเน็ตคุณต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ในเมื่อประชาชนคุณเนี่ยปลูกบ้านเข้ามาลุกล้ำแผ่นดินไทยแล้ว พิสูจน์ทราบกันแน่ชัดแล้วว่ามันเป็นผืนแผ่นดินไทย ประเทศไทยเขาไม่ยอมแล้วครับ คุณก็ต้องจัดเป็นนิคมให้พื้นที่ข้างในว่างเยอะแยะ ที่ประเทศเขมรนะครับ คุณก็ต้องจัดให้ประชาชนคุณเนี่ยอพยพเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่คุณจัดให้ ส่วนประเทศเขมรจะ ช่วยเยียวยาช่วยค่าหรือถอนเป็นเรื่องของคุณ ถ้าไม่งั้นปัญหาไทยกับเขมรมันก็ไม่จบสิ้น แล้วมันจะเป็นชนวนทำให้จุดสงครามครั้งที่สองด้วย คุณลองคิดแบบผู้ใหญ่สินะครับ คุณก็หวังให้คนไทยแตกแยกกัน ให้รัฐบาล เก่านะครับรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งล่มไปหวังว่ามีรัฐบาลใหม่เขาจะยอมคุณ เขาไม่ยอมแล้วครับทั้งฝ่ายทหารประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับ โดยท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังคงมาตรการปิดด่านจนกว่าเขมรจะสิ้น ภาวะที่เป็นภัยต่อประเทศไทย นะครับ ใช้คำพูดเพราะๆนะครับจนกว่าสิ้นภาวะ การที่เขมรจะมารุกรานแผ่นดินไทยได้ก็คือจะต้องทำการปิดด่านไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าฮุนเซนเนี่ยมันจะง่อยเปี้ยเสียขา แต่คนที่เดือดร้อนคือประชาชนชาวเขมรนะ คุณไม่เห็นใจประชาชนคุณเหรอ นะ คุณแก้ไขตรงนี้ก่อนที่นะครับ มันง่ายๆนะครับตรงบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ย ที่ประชาชนชาวเขมรมาปลูกบ้านเข้าไว้ นะครับมาปลูกบ้านลุกล้ำดินแดนไทย เขาจะเอาแผ่นดินเขาคืน เราก็ต้องจัดพื้นที่ในประเทศเขมรเนี่ยลึกเข้าไปหน่อยนะครับเป็นนิคมเลยนะครับจะสร้างบ้านให้กับประชาชนชาวเขมรก็ได้ นะครับ อาจจะพื้นที่เข้าไปในเขตประเทศคุณนะอำนาจคุณมีมากมาย แล้วทหารที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มเสียหน้า นะครับคุณถอนกำลังทหารถอนกำลังอาวุธคุณออกไป ถ้าคุณถอนกำลังทหารถอนกำลังอาวุธคุณออกไป มันก็คุยกันง่ายหน่อย ฝ่ายทหารเขาก็มองว่า คุณหมดภาวะ ที่จะมาลุกลานหรือทำร้ายประชาชนคนไทยแล้วลุกลานดินแดนไทยแล้ว มันต้องยอมเสียสินะ ฮุนเซน มึงคิดไม่ได้ไอ้ห่ามึงนี่แก่แล้วก็ตะแบง ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ชิบหายอีกแกประเทศมึงอะ ตะแบงไม่เข้าเรื่อง จะบอกให้นะฮุนเซนเปลี่ยนรัฐบาลอีก10รัฐบาลมันก็ไม่ทำให้สถานการณ์ มึงดีขึ้นหรอก นะครับ ทหารเนี่ย เป็นทหารของพระราชาที่จริงผมพูดไปตั้งแต่ยังไม่รบกันนะครับ ใครจะมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะครับ3เหล่าทัพเนี่ยนะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดต้องเป็นทหารของพระราชานะครับ ต้องมีความจงรักภักดีเป็นที่ตั้งนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยัง 50-50 นะครับ การเมืองท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังมีโอกาสเข้าไปเลือกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลสุดท้ายก็ต้องเป็นตำรวจของพระราชานะครับผู้นำเหล่าทัพทั้งหมดเนี่ยนะครับ ต้องพระมหากษัตริย์ แต่งตั้งนะฮะ <coughs> เงินที่เยียวยาทหารประชาชนที่ ได้รับบาดเจ็บล้มตายในศึกสงครามไทยเขมรเนี่ยนะครับ อย่างนี้ครับผมสอบถามแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็สอบถามท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคือ ท่านรองนายกนะครับและท่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพอ นำครม.เข้าถวายสัตย์นี่นะครับพอนำครม.เข้าถวายสัตย์ปึ้งปุ๊บนะฮะ แล้วก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเขาก็จะดำเนินการเลยครับ เรื่องเงินที่จะให้ทหารที่เสียชีวิตนะครับ ทหารที่เสียชีวิต10 ล้านบาทและประชาชนที่เสียชีวิตเนี่ย8 ล้านบาทและใครที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสลดหย่อนลงมาเนี่ยนะครับ จะได้เลยครับจะได้เร็วครับจะได้เร็วนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ เมื่อเช้าเนี้ยท่านรองนายกก็โทรกลับมาหาผมนะครับ โทรกลับมาหาผมนะครับรองนายกใหม่นี่นะครับเขาบอกว่า เดี๋ยวรีบดำเนินการด่วนเลยนะครับมันติดขัดขลุกขลักอยู่ตรงรัฐบาลที่แล้วเนี่ยเขาอนุมัติไว้แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ นายกถูกพักการปฏิบัติหน้าที่ไงมันเลยชะงักไปตรงนั้นตรงนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับญาติพี่น้องของทหารหรือญาติพี่น้องของประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บล้มตายตอน สงครามไทยเขมรนี่นะครับจะได้รับทุกคนครับ ช้านิดอีกไม่กี่วันครับผมว่าอีกไม่เกินเดือนนะฮะเดี๋ยววันนี้วันที่20แล้ว20นี่เดี๋ยวนำครม.เข้าเฝ้าถวายสัตย์แล้วแถลงนโยบาย เสียงขาดหายใช่ไหมฮะผมก็พยายามตะโกนให้มันดังแล้วนะ ครับผมพยายามตะโกนให้มันดังแล้วนะครับ นาฬิกาผมมันไว้ใจไม่ได้มันตาย <laughs> มันตายนะครับผมก็ ไม่รู้มันตายหรือมันผิดเวลาไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็งงอยู่เหมือนกันครับ ไอ้เรือนเนี้ยผมจะเอามาสำหรับเวลามาถือศีล เวลามาถือศีลก็จะเอานี้มาเพราะกลางคืนมันจะเรืองแสงไง มันจะเรืองแสงในที่มืดนะครับ มันจะเรืองแสงในที่มืดนะครับ เอาไว้คู่กับปืนศูนย์ปืนก็เรืองแสงนาฬิกาก็เรืองแสงเอาไว้คู่กัน มองกลางคืนนอนตะแคงก็มองเวลาได้อะไรได้ไม่ต้อง